สวัสดีค่ะ สไปซ์ Samon Sukdiwong ค่ะ ศิษย์เก่าโรงเรียน Winitsuksa ในพระราชูปถัมภ์รุ่นที่ 66 RTU 8 ค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยเนาะว่านี่ใช่ศิษย์เก่าจริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูเลยว่าอะไรที่ทำให้หล่อหลอมดิฉัน
เป็นดิฉันได้ทุกวันนี้
สวัสดีค่ะ สไปซ์ค่ะ สไปซ์จะทำให้ทุกท่านรู้จักโรงเรียน Winitsuksa มากขึ้นภายใน 30 วิค่ะ จับเวลาค่ะ โรงเรียน Winitsuksa ก่อตั้งโดยพระผอ.ก็ยังเป็นพระ มีโดมแดดไม่ร้อน และในตอนนี้โรงเรียนของเรามีแหล่งที่ 2 โรงเรียนมีมากกว่า 100 ไร่ แอร์ทุกห้องเรียน ห้องน้ำก็ยังมีแอร์ อาหารกลางวันอาจจะไม่อร่อยแต่ก็ราคาถูกค่ะ ขณะนี้นะคะ ผู้ชายในโรงเรียนหล่อมาก ผู้หญิงอาจจะขี้เหร่หน่อยแต่ตุ๊ดสวยกว่าผู้หญิงค่ะ ขณะนี้นะคะ ประธานนักเรียนนะคะ เป็นประธานนักเรียนที่ดีมาก นั่นชื่อว่าสไปซ์ค่ะ เป็นประธานนักเรียนที่สวย น้องน้องน้องมีอะไรดีอีกอะโรงเรียน Winitsuksa มี Wi-Fi ค่ะ
เนี่ย แค่ศิษย์เก่ารุ่นที่ 66 นะ ยังปังขนาดเนี้ย ไปเจอรุ่นแบบ เปรี้ยวๆอ่ะ พูดเลยว่า เราแซ่บมาก แล้วเจอกัน Subscribe ไปได้ค่ะ Winitsuksa Channel ค่ะ